ประเทศไทยก็ยังได้รับการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวสม่ำเสมอนะครับล่าสุดนั้นโหวตให้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของโลกแล้วครับ นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนะครับได้เปิดเผยผลการประกาศรางวัลนะฮะ Condé Nast Traveler Reader Choice Award สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยแหละครับอยู่ในอันดับที่ หก ใน Top Countries in the World โดยได้คะแนน เก้าสิบสองจุดศูนย์เก้า คะแนน ห้า อันดับแรกขึ้นหน้าจอแล้วนะครับด้วยอันดับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง โปรตุเกส สาม ตุรกี สี่ อิตาลี และก็ ห้า ก็คือประเทศสเปนนะครับในส่วนของการจัดเกาะยอดนิยมในเอเชียปรากฏว่าเกาะสมุยได้อันดับหนึ่งครับส่วนเกาะภูเก็ตนั้นตกมาอยู่อันดับที่เจ็ดนะฮะขณะที่ดรนพสิทธิ์จักรพิทักษ์นะฮะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยก็ประเมินจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างประเทศจะเดินทางไปเชียงใหม่เพิ่มขึ้นในสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ครับหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายนะฮะสะท้อนจำนวนเที่ยวบินในเดือนตุลาคมมีเที่ยวบินทำการบินเข้าเชียงใหม่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เที่ยวบินพฤศจิกายนเพิ่มเป็น ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เที่ยวบินและจะเพิ่มเป็น หกพันสองร้อยสามสิบ เที่ยวบินในธันวาคมหรือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยประมาณ สองร้อย เที่ยวบินต่อวันครับแบ่งเป็นเที่ยวบินภายในประเทศ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเที่ยวบินต่างประเทศ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนทั้งนั้นเลยครับโดยเที่ยวบินระหว่างประเทศทำการบินไปกับเชียงใหม่ ห้า อันดับแรกก็ได้แก่เที่ยวบินจากจีนเกาหลีใต้ไทเปฮ่องกงและมาเลเซียนะครับ